สวัสดีครับผมพบกับสังบุตรครับ มื้อนี้มีแนวอยากมาแชร์นะครับ ก็ดีได้เฮ็ดรถสกูปปี้นี่ก็เลย อยากมา ถือว่าให้พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ให้พี่น้องที่กำลังเบิ่งคลิปพิจารณาเอาแล้วกัน คือรถคันนี้มันมีปัญหาเรื่องอื่นแล้วล่ะอันนั้นบ่ขอเว้านะครับที่ขอเว้าเรื่องของสายพาน สายพานมันก็คือ ตัวขับเคลื่อนนะครับ ว่าไงก็คือโซ่ล่ะ แต่ว่า บัดนี้มันก็มีหลายหลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อ ซึ่ง แต่ละยี่ห้อมันเฮ็ดออกมาคุณภาพมันก็จะต่างกันนะครับ มันจะมีคุณภาพของแท้ของโรงงานบ่โรงงานจังซี่นะ แต่ตัวนี้เป็นสกูปปี้นะครับสกูปปี้ตัว 2021 นะครับสกูปปี้ไอตัวแรกตัว LED ตัวแรกนะครับ มันจะใช้สายพาน ซึ่งเป็นสายพานจังซี่นะครับ ก็คือสายพานสกูปปี้ทั่วไปล่ะ รหัสของมันมันจะอยู่ที่ สายพานKCC นะครับ KCC สายพานขับเคลื่อนนะครับ อันนี้บอกเพิ่นว่า Honda แท้เพิ่นว่าแท้ก็จักแท้เพิ่นหรือแท้ อะไรก็ยังบ่รู้นะครับ ส่วนมากก็แท้อะไร นะครับ บัดที่นี่เอามาให้เบิ่ง เนี่ย นะ สายพาน เพิ่นเพิ่งเปลี่ยนมาได้4เดือนนะครับ ตัวสายพาน4เดือนให้เบิ่งว่าสายพาน4เดือน เพิ่นเปลี่ยนออกมาแล้วมันเกิดอาการอิหยังครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ อันนี้ สายพานยี่ห้อเนี่ยมันก็ลบไปแล้วนะครับ มีลูกศรสีอย่างดี เนี่ย4เดือนนะครับ เป็นอาการแบบนี้เลยนะครับ4เดือนอาการแบบนี้ผมว่าเมื่อมันบ่ใช่แล้วว่ะ รถ สายพานนี่หัวใจรักกับหัวใจรักก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันรูดก็คือซ้ำโซ่ขาดล่ะ ดีบ่ดีเขากำลังไปธุระธุรังนะครับ แล้ววันนี้ไปใส่สายพานที่มันบ่ได้คุณภาพ ไปขาด กลางทางสิ ร้านอะไรบางครั้งเพิ่นก็บ่ได้เตรียมมันบ่คือโซ่นะครับโซ่เนี่ยมันเหลียวเห็นนี่เฮ็ดง่ายแต่สายพานนั้นมันได้มาลื้อมาถอดชุดชามหน้านะครับ มาถอดชามหน้าชามหลัง นะครับ ดีบ่ดีมันไปขัดไปล็อกชุดลูกสูบลูกก้านไว้ เนี่ยเกิดความเสียหายตีแข้งประมาณเนี่ย ผมเลยอยากมาแนะนำว่าถ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ พี่ๆพ่อแม่พี่น้องน้าๆลุงป้าน้าอาเนี่ยล่ะ คันที่ใส่สายพานเด้อ ครับผมอยากให้แนะนำเป็น เอาเกรดที่มันดีนะครับ เกรดบอกร้านอะไรเพิ่นอาจจะเป็นแท้ ร้านอะไรกับแท้ โรงงานผลิตมันแท้บ่คือกันนะครับ ให้บอกเพิ่นรหัสสกูปปี้ LED ตัวแรกนี่จะเป็น K44 นะครับ ตัว KCC มันจะมีประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าของ KCC เพิ่นจะบ่มีลูกศรบอกเลย นะ จะบ่มีลูกศรบอกนะครับ บางคนก็สิสงสัยว่าอ้าว แบบนี้ก็ว้าวุ่นจะทำไงเอาลูกศรเขาทางไหน นะครับเนี่ยเห็นป่ะ มัน KCC มันคือสะท้อนเนาะ เขาทางใดนะครับ สิหันหัว Honda คำว่า Honda ออกมาหรือตัวหนังสือเขานะครับ มันบ่มีตัวบอกนะครับสำหรับผมเด้อคนอื่นผมบ่รู้นะครับ ผมจะเอา อันนี้เข้าไปนะครับ ตัวหนังสือเข้าไปนะครับตัวหนังสือมันจะอยู่ฝั่งนี้ตัวเลขจะอยู่ฝั่งนี้ เนาะ อันนี้คือตัวเลขอันนี้คือตัวหนังสือครับผมจะเอาเข้าประมาณนี้ครับ ที่จริงมันก็บ่แปลกบ่ผิดหรอกครับว่าสิสลับซ้ายสลับขวานะครับเพราะว่าร่องมันก็ ทำงานนะครับ ร่องมันก็หมุนไปร่องมันก็บ่ได้ว่า เจ้าต้องหมุนไปทางนั้นทางนี้ซ้ายขวาเลยครับ <coughs> แต่ผมจะเอามาทางนี้ล่ะ บางคนเนี่ยก็อาจจะถนัดว่า เอาตัวแดงๆนี่ครับตัวหนังสือมีแดงบ่แดงเพราะกล่องนะ มันจะมีเหลืองเนาะอันนี้ก็เป็น ภาษานะครับมันจะเขียนว่า Honda Windows แล้วก็ตัวเลขนะครับ บางแล้วก็มีสีแดง บางคนก็เอาด้านนี้ใส่แบงซี่ก็ได้นะครับบ่ผิดเด้อพี่น้อง มันบ่ผิดครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมเห็นผมเลือจากของแท้เดิมๆมัน ผมเห็นตัวหนังสือมันมาลายนี่ไหม เนี่ย นะครับตัวเลขมันอยู่ทางหลังนะครับผมเห็นเดิมๆมันผมเห็นผมจึงเอาไปใส่ไปไล่นี่ให้เขา ใส่ไล่ไหนก็บ่แปลกนะครับบ่ผิดบ่ขาดนะครับตามที่เคยใส่มา บ่ผิดบ่ขาดนะครับ การเอาสายพานใส่ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ ก็ถอดอันนี้ออกมานะครับตามหลัก ถอดชุดชามมาเลยก็ได้มือกำไว้นะครับ ใส่สายพาน เขาก็มาตรวจเบิ่งว่ามันมีน้ำมันเยิ้มมีน้ำมันซึมบ่นี่เห็นบ่ อันนี้คือกันเพิ่นใส่มาเนี่ยเดี๋ยวพอดีถอดออกแล้วก็เห็น เพิ่นใส่มา มันมีลูกศรเลยตอนนี้มีลูกศรบังคับให้ชี้ไปข้างหน้า แล้วก็มีตัวหนังสืออยู่นี่ตัวเลขอยู่ทางหลังนะครับตัวเลขของเพิ่นมันอยู่ทางหลังอันนี้เพิ่นใส่มาได้ยี่ห้อนี่ เพิ่นใส่มาบ่อยากนั่นหรอกแต่ว่ากับมันก็ใส่มาตรงรุ่นอยู่นั่นล่ะแต่ว่า ผมว่าคุณภาพเกรดมันบ่ได้นะครับผมเปลี่ยนทุกครั้ง ผมก็จะเอาตัวเลขไว้หลังคือกันนะครับ ตัวเลขไว้หลังคือกันนะครับอันนี้ก็ตัวหนังสือไปข้างหน้า เขาก็มาตรวจเช็คว่ามี ซีลซึมบ่น้ำมันนะครับ บ่มีก็ ก่อนสิเอาเข้านะครับก็บ่ยากนะครับเฮาก็กด เอามือกดเด้อ มาเช็คชามครับ เช็คคลัตช์นะครับ เช็คคลัตช์คลัตช์ยังได้บ่ครับ คลัตช์ก็ยังบ่ทันมีการรื้อเลย คลัตช์ก็ยังได้เยอะนะครับก็ น่าจะเหลืออยู่จัก 40% นะครับหายไป60แล้วเนี่ยคลัตช์เนี่ยโอ้รถคันนี้แล่นครับ หายไป60แล้วเหลือ40นะครับ เพิ่นบ่เฮ็ดตรวจชามว่ามีหยังบ่มีจระบีน้ำมันซึมบ่สาดบ่อันแดงๆสิก็เนี่ย ก็บ่รู้ว่าจระบีมันอาจจะยังบ่แห้งนะครับ คิดว่ายังบ่แห้งกดเบิ่งมันมีขัดมีลื่นบ่นะครับมีกดมีลื่นมีขัดมีหยังบ่ครับกดเบิ่ง กดเบิ่ง วิธีเอาสายพานเข้าก็บ่ยากเลยครับเอาเข้าแบบเก่านี่แหละ ตัวเลขอยู่ทางหลังแล้วนะครับ ผมก็สิเอาตัวนี้เข้าก่อน เราสายพานคล้อง สูตรเอาสายพานเข้าแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะครับ ผมก็จะสายพานคล้อง บัดนี้ผมสิกดเข้าหมุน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 นะครับใส่มือ ใส่กำลังใจกดเข้า กดอันนี้ดึงถอยนะครับกดชามนะครับ กดดึงถอยแล้วก็เอาตัวนั้นลงน้ำนะครับ นะ มันก็สิยากแน่จักหน่อยนะครับสำหรับผู้ บ่ทันเคยเฮ็ดผู้เคยเฮ็ดแล้วก็สิ มันคือง่ายแท้ประมาณนั้นนะ กดลงให้มันหลายๆนะครับ เห็นไปค้ำไว้หลายๆนะครับนะ ก็ดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันสิ เบ่งสิหยังของมันเองครับ เขาหรอครับซ้ำนะ เขาก็ ใส่กระโหลกข้ามนะครับ ขันน็อต เป็นแนวทางนะครับ ในการบอกกันเตือนกันไว้เพราะว่ามันหัวใจรัก เรื่องสายพานเนี่ยก็เลยอยากเอามาเว้าจักหน่อยเพราะว่า ทุกคลิปที่เฮ็ดไปบ่เคยเว้าเรื่องสายพานแท้บ่แท้ดอกแต่คลิปนี้ก็อยากมาเว้าเพราะว่าเห็นขาดมาเราเห็นแบบนี้ก็ใจบ่ดีนะครับมึงดู นะ ลาวหลายเลย เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ